สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรีธรรมาวุฒิกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเชงค่ะ ปัจจุบันทำงานประจำอยู่ค่ะ ทำงานประกันภัยเป็นอาชีพเสริมค่ะ ค่ะทำงานกับ FairDee มาได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ แต่ว่าอยู่ในวงการประกันภัยรถยนต์มาได้ประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ คนที่แนะนำมานะคะ ซึ่ง ทาง FairDee เนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูง และเรามีระบบแอปพลิเคชันที่ทำงานที่ง่าย และทุกคนก็ทำได้นะคะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ และมีการเปิดอบรมนะคะ ทุกจังหวัดเลยทำให้ง่ายต่อการเรียนรู้มากเลยค่ะ ที่ FairDee นะคะ ตอบโจทย์คนที่เป็นตัวแทนใหม่ได้ดีมากๆเลย เพราะว่าผู้อบรมนะคะที่จะเดินทางไปทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ ให้ความรู้นะคะในด้านการประกันภัยนะคะ ให้กับตัวแทนใหม่ที่ยังไม่เคยรู้จักนะคะการประกันภัยใดๆเลย แล้วก็มีส่วนลดให้กับคนที่ต้องการซื้อใช้เองสำหรับตัวเองและคนในครอบครัวหรือตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการมีรายได้เสริมด้วยค่ะ อยากเชิญชวนเลยนะคะว่าให้ตัวแทนใหม่นะคะ ที่อยากจะเติบโตนะคะ และมีรายได้หลักแสนนะคะ ได้เข้ามาร่วมธุรกิจกับ FairDee ค่ะ เพราะว่าที่นี่เรามีเครื่องมือนะคะ แอปพลิเคชันที่ทำงานผ่านมือถือง่ายและสะดวกไม่จำกัดอายุเพศและวัยนะคะ ถ้าสนใจนะคะยินดีทักมาได้เลยนะคะเชงยินดีให้คำปรึกษาการบริการนะคะ กับทุกๆคนนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ.